แค่ เลขธูปผมอยู่ในชุดนี่แหละ
ได้ครับได้ได้ครับ
แล้วมันตรงกันมันจะตรงกันอยู่คู่นึงแต่ผมจะไม่บอกว่าคู่ใด้
เอาแล วนะครับเลขตรงกันด้วยทีนี้
นะเพราะว่าผู้ท่านให้บอกเดี๋ยวมือใดให้บอกผมก็จะยกมือลงเพจผมคือเก่าล่ะนะครับเนาะผมบอกใบก็ได้มันจะประมาณตัวที่
มั่นใจแล้วนะครับอาจารย์
อ่าดูใบ
ตัวที่สองนี่แหละประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ
นั่น นั่น
ค่ะ
หืม
รอลุ้นนะคะท่านผู้ชม
เหมือนงวดเก้าหนึ่ง
รู้แล้ว รู้แล้วก็ถือไว้เลยครับเด้อ
เลขเขามันเก่าหนึ่งถูกปูมันหาหนึ่งเก่ามันซื้อง่ายก็ดอนะครับผมก็มาฝันเห็นบักมูซื้อกุ้งอีกใช่ไหมล่ะผมก็เลยตีผมเคยเอิ้นมันบักกุ้งเน่าผมก็เลยไปไล่ซื้อเก้าหนึ่งนะครับอ่างวดนี้ก็ฝันแล้วถ้าแต่
รีบหาเลย
เออมีฝัน
งวดเมื่อกี้บ่ฝันเลยแต่งวดนี้ฝันมา
อ้าวมีฝันครับ
พี่น้อยเนี่ยนะครับที่ยืนอยู่หน้าสำนักคนที่สร้างสำนักแล้วเราตายแล้วล่ะว่าง่ายๆครับบอกภาษาบ้านเราเราเสียชีวิตไปแล้วตอนเราตายน่ะสี่สิบหกปีเท่านั้นนะครับเราเป็นคนมอบเงินให้ก้อนแรกเลยคือสี่แสนบาทมาซื้อที่สามแพร่งแห่งนี้นะครับอ่า
สี่หก
โอ้ตัวนี้ก็ได้สามแท่ง
ตรงเป็นสามแพร่งนะต้องเอาเอาโดรนมาบินดู
ที่สามแพร่ง มีถนนน่ะ
นะครับ อ่าเรามาเข่าฝันมาเข่าฝันมันเกิดเป็นเตียงหลายๆผมก็นั่งเป่าเล่าในฝันน่ะเรายกมือสิ
ตรงที่อาจารย์อยู่นะคะ จะเป็นทางสามแพร่งนะคะท่านผู้ชม
อ่า บอกว่ามีสี่
สี่
สี่
อายุตอนเราเสียน่ะสี่สิบหกปี
สี่สิบหกปี
นะครับสี่สิบหกปีตอนเราตายนะ เนี่ย
เลขทูปเราได้มาแล้วนะครับ
<laughs> ดีใจเห็นอาจารย์
ก็จ้อยแล้วมาครับ
เรารู้แล้วว่ามีเลขอะไร เรารู้แล้วหนึ่งตัว
เบิ่งซุมื้อซุมื้อ เอฟ ซี ว่า
ขอบคุณครับผู้ใดว่ารอถึงเลขเด้อ
เออ
อ่ะเดี๋ยวจะว่าฝันต่อเนาะบัดที่นี่ ในฝันพอเรายกมือสี่นิ้วจังสี่แล้วผมเลยย่างไปหาเราเราบอกว่าหัวใจเราเต้นแค่สี่เดือนแล้วก็ลดลงจนเหลือศูนย์ในจอมัน แล้วเราก็ตายอีกเทื่อชีวิตจริงแล้วก็ตายแล้วในฝันเราก็ตายอีกเทื่อนึงก็เลยผมได้ตีเป็นสี่ศูนย์สองกับสี่หกหมู่บ้านเลขถือเล่าได้สามตัว
อ๋อ อ๋อ ตายเป็นครั้งที่สอง อื
อ่าเห็นไหม
มออกลาวไปแล้ว
สี่เนี่ยสามตัวเลยเห็นไหม
ศูนย์สอง
ใครที่มาเมื่อวานผมบอกให้เอาไทยไปซื้อเลยหรือเอาความฝันผมไปซื้อเรา
แตกสามตัวเลยเนาะอาจารย์เนาะ
แต่ว่า
แตกสามเลย
อายุแกก็สี่ศูนย์อ่าเฮ้ยสี่หกเนาะพี่น้อย
สี่หกสี่หก
ค่ะ
มาที่นี่เลขที่มากผมก็จะมากสี่ศูนย์นี่มากเพราะว่าเราโยกที <laughs> เห็นละ คนคนเสียชีวิตกับศูนย์
อ่า อืม
ตายเทื่อที่สองกับสี่ศูนย์สองละอายุแล้วสี่หกกับสี่ซื้อไว้ครับสี่หกสี่เก้าเขาต้องซื้ออยู่แล้วเพราะว่า มันต้องกลับหัว
ครับ
แต่ว่าเลขทูบเราไม่ได้อยู่ในนี้หรอกอ่า
อืมอืมไม่
นะครับ แต่กะงวดนี้คันผมปล่อยเลขทูบผมคิดว่าโคตรอ่านแน่นอน
ครับเอาไว้ยี่ห้านะครับเนาะ
นะครับ
ยี่ห้า
อาต้องดูดูเลขทูปนะครับ
ใช่ครับ บอกบอกไปเลยเนี่ยเมื่อกี้นะครับว่า
เดี๋ยวลอตเตอรี่ เดี๋ยวลอตเตอรี่จะเกินราคาจะเกิน
ตัวที่สองแม่ผมบอกไปเลยเนี่ยไรเบิ้งผมบอกอย่างไงตัวแรกเลย อ่าต้องไปรีกล่องเบิ้งเนื้อผู้ใดอ่านไว้นะครับเนาะ
มี
ตัวไหนนั่นตัวที่สอง
ใบออกมาแล้วนะครับว่า
ตัวใดล่ะเขาคือบ่ทันนะพี่น้อง
เลขปล่อยตรงกับเลขที่ปล่อยเอ้ยเลข
ฮะลืมแหมตัว
ตัวใดตัวใดพี่น้องขอ
ใช่
อะไรพอ
เบิ่ง
ครับ
ฮะ
บอกได้แค่นี้นะครับเดี๋ยวบอก
สี่หยังสี่ห้า
อันนั้นมันบอกกันได้ครับช่วงนี้นะครับมันต้องรักษาเขตเหมือนงวดก่อน
สี่ห้า
นะครับ แต่เขาไปไล่ฟังคลิปมันก็หูยตัวไหนตัวที่สองนะครับ
ค่ะอ๋อตัวที่สอง
นะครับ
ไปไล่ดูคลิปนะครับไปไล่ดูดูคลิปนะครับเลขธูปตัวที่
อายุพี่น้อยลดลงแต้มนึงมันไม่ยากอย่าง
อ๋อ
สอง
ผมไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ของพี่พี่น้อยอายุสี่สิบหก
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันจะเริ่มไม่ใบแล้ว
มันก็จะเหลืออยู่สี่สิบห้า
ไม่ไม่แล้วพอแล้วพอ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 กันพอกันนะครับเอา
<laughs>
ไม่ใบไม่ใบครับไม่ใบ
ห้า
ยี่สิบ
ห้าเออ
นะครับค่อยว่ากัน
เออครับผม
ครับคลิปนี้นะครับ
หยอกหยอกเฉยๆครับเออ
หยอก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 
เป็นคลิปเลขเด็ดๆเลยนะครับเด็ดๆเลยนะครับมีทั้งฝัน
กะ ถามว่า มันจะปีใหม่แล้วเนาะผมก็มีความฝันว่าอยากหาค่าน้ำมันให้พี่น้องเนาะเพราะปีใหม่เนี่ยเขาก็เอาไปฝากลูกฝากเต้าฝากผัวเนาะผัวยังมาจมมาเขาเล่นเลขเนาะครับเนาะ
นะครับมีทั้งธูปนะครับอยู่ด้วยกันนะครับขอบคุณมากนะครับ
หัวเราะ
พอใจได้ดิแต่ว่าผัวจมดู
หวยแห้งไง
คือตายนะเลขกันละงวดไหนเขาเพิ่นก็ดีใจอยู่แล้วงวดไหนว่าเขาก็ถือเพิ่นด่าบัดนี้นะครับเนาะกะที่ได้อยู่ดอกพากันมานี่คือว่าปูน่ะคัดคนผมบอกทุกงวดเลยว่าปูคัดคนเด้อนะครับ ผู้ใดศรัทธาปูเราจังจะให้คือยังงวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์นี่เลขมันหลุดคนด่าผมค่ะผมก็บอกปูว่าซุ่มนี่มันด่านี่อย่าให้มันถือน้ำผมเพราะมันเศร้าสื่อน้ำผมให้เลขออกให้มันเบิงงวดเก้าหนึ่งมันนี่ผมก็ไปบอกปูว่าเขาเศร้าสื่อน้ำแล้วออกให้เบิงแน่ก็ออกเก้าหนึ่งพ่อเก้าหนึ่งผมห้องใส่กล่องมายังบักไดด่ากูวะ เออนี่คือคำที่ผมห้องนะครับ
ออกตรงๆเลย
ได้ถือว่าแม่ถือว่าอ๋อเนี่ยแหละเออถึงสามพันถึงหน่อยๆนึงมานะสามพันสามพันสามพันหนึ่งสามพันหนึ่งหรอ
เลขมันอันอาจารย์เลขอันเดี๋ยวครึ่งเดียว
โอ้ได้กันวันนี้ฟรีแล้วแม่เลย อ๋อกราบพร้อมสามสิบแปดโตไปแล้วบนล่าง ครับ โตละร้อยก็เหมือนอยู่สามพันแปด ถือมาได้เจ็ดพันเนาะข้างนอกกำไรอยู่ กำไรอยู่สี่ห้าร้อยคือเก่านะครับ ถามว่ารูดมันได้กำไรว่ามันได้ครับถ้าไปกลับบนล่างเนี่ยมันอยู่สามสิบแปดตัว นะครับแต่ก็ได้อยู่ได้น้อยแต่ได้ชัวร์นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะเปิดโชคให้ผมเชื่อว่านางอยู่ในนี่ผู้ลังคนมันมีโชคมันมีคืออย่างงวดได้เขาถือกูบ่เคยเห็นหรอกอาจารย์น็อตนี่ เออมันกูไม่เห็นมาถือซ้ำนะ ทั้งคนก็ไปตัดออกนะครับ
ก็เจอในโทรศัพท์ของอาจารย์
โอ้เอายกเตะหัวสิเลยสิแม่
ยกโทรศัพท์จังสิเลยค่ะ
ลูกเต่าบ่ว่าตัว แม่กูเฮ็ดหยังเนาะนะ
ครับท่านที่เข้ามานะครับท่านที่เข้ามาอยาก
ซีหัวเราะ
ครับ
จะเบิกเนตร
ซี
แม่นผมจะ
ก็
หัวเราะค่ะท่าน
มาลง
เตรียมตัวนะครับ
ผู้ชม
มาอัดคลิปช่วงตีห้า
เดี๋ยวให้อาจารย์น็อตเบิก เนตรทางออนไลน์นะครับ
ผมตื่นมาเช้าๆผมก็มาอัดคลิป
อ่านไว้แม่ก็มาเปิดเบิ่ง ทีหลัง
ครับ
มาก
ครับ
อาจารย์เป็นยาโทรศัพท์อยากมากันมากสวยๆเลยร่วมโตกัน
อ๋อ ครับ ขอบคุณครับอ่ะมื้อนี้ก็จะเปิดโชคเปิดลาภให้เนาะนะครับเนาะเลขธูปยังไม่บอกนะครับอันนั้น
ไม่ฟันธง
ใบตัวคือสับรางเจ้ามือเฉยๆนะครับเออ
ไม่ฟัน ไม่ฟันธงนะครับเด้อ
อ่ะกะ
สับขาหลอกเจ้ามือ
วันนี้ ยิ่งเห็นรูปยิ่งเห็นฝันมั่นใจ
มั่นใจ
เออ
มีฝันมีธูปนะครับ
มั่นใจทุกงวดนั่นแหละแล้วก็โดนด่าหลายงวดแล้ว
มีทั้งฝันทั้งธูป
นะครับแต่มั่นใจก็ พวกที่ด่า เขาน่าจะไม่ตามแล้วงวดนี้นะครับถ้าแน่จริงอย่าตามนะผมบอกไว้ก่อนเด้อบ่ต้องมาตามไม่เจ้าตามเจ้าก็บ่ถูกเด้อแล้วก็ผู้ที่ให้คนที่มาสิล่ะคือยังเฮาล่ะจังถือเลขบ่ถือกับมาคือเก่าน่ะแหมแม่นบ่ล่ะผู้ให้คนที่ศรัทธาผู้คัดคนอยู่แล้วนะครับเนาะกะขออวยพรให้ปีใหม่นี่มีคนถือรางวัลที่หนึ่งเด้ออยู่นี่เด้อ
สาธุสาธุสาธ
นะครับเลขมันอันหลายคนว่าอาจารย์นอตุตี้ปล่อยไว้มันอันเด้ผมบอกไปเลยจะปล่อยมือแรกหรือมือสุดท้ายมันก็อันคือเก่าอย่างน้อยผมปล่อยไปวันนี้ก็ไปได้ลอตเตอรี่กันนะครับเนาะอ่า ผมนี่กี่ขั้นลีลานะครับอาจจะลีลาก็ได้เออคือทูบนี่ผมยังลีลาอยู่นี่เนาะแต่ก็บอกจนเกือบเหมือนล่ะเออนะครับเนาะอ่า แล้วก็มีไผถามอย่างมาเนาะมือนี่นะครับ
น้อยครับน้อย
เดี๋ยวมื้อนี้จะเปิดโชคให้เปิดโชคเสร็จเอาคอหัวเสร็จเขายางออกผู้ใดจะถ่ายรูปจังมาตั้งแถวจักสองแถวแล้วก็
นี้
อาจารย์มีห้าน้อยอยู่บ่ค่ะมื้อนี้
ต่อคิวกันเด้อบ่บ่บ่แม่นเขามาพร้อมกันนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะหันหน้าบ่ถือนะครับเนาะ
เอฟซีอยากได้น้อยครับอาจารย์
เราดัง
เอฟซี
ก็ย้ำอีกครั้งนะครับตัวเลขนะครับสามสิบธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่นะครับ
เอาย้ำครับ
สี่ สอง สี่ ห้า สอง ห้าแล้วก็สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ ห้า สอง ห้าแล้วก็สี่ ศูนย์คนเห็นไปแล้วแหละนะครับเนาะอ่า
สี่สองสี่ห้า
สามตัวมีสี่สองห้ากับสี่สองศูนย์นะครับ
สองห้าสี่ศูนย์
ผมกับมาอยู่สี่ศูนย์นะนะครับเนาะเออ โอ้นั่นแหละครับแต่ว่าสี่คู่ห้ามตัดออกเด้ออาจารย์บอกทุกงวดนั่นแหละ ครับสวัสดีครับโอ้
สี่สองสี่ห้า
ว่าพี่เรามาแต่ โดดๆไหมพี่เรามองบ่ค่อยเห็นนะครับอ่า
สองห้าสองศูนย์
เรามาแต่อาจารย์
สี่ศูนย์
ๆอาจารย์มีห้าน้อยอยู่บ่จ้ามื้อนี้ เอฟซีถาม
โอ้น้อยหมู่บ้านเราเขาบ่
น้อย
อ่าเบิ่งน้อยเนาะครับเนาะผู้ใดจะเล่นน้อยเนาะ
อ่า อ่าหน่อยนะครับใครเมื่อกี้มีคนบอกว่าอยากได้น้อยครับ
แต่ว่าจำไว้เด้อหวยไทยเฮามันมักไปออกแล้วเห็นบอกผมบอกไปแล้วหมู่บ้านนี่ออกสามตัวเลย
เตรียมเตรียมโจทย์ครับ
สามตัวเลยอาจารย์
ครับ มันเป็นตั้งแต่งวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วมันมักเป็น
ท่านใดนะที่ขอ ขอหน่อยนะเออคุณเล็บมีนี่วันนี้ มายี่สิบสี่ขอหาหน่อย
เจ็ดสามสองห้าห้าเนาะหมู่บ้านห้าน้อยไผยาวน้อยจดเด้อครับเด้อ
อ่าเตรียมตัวหน่อยครับ
เมื่อวานลาวเข้าเนาะ
ว่าลาวเข้าครับ
เรา ไทยก็เข้า
เตรียมครับหน่อยครับ
เลขไทย
เจ็ดสามสองห้าห้าเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมคิดก่อน
หลายท่านนะครับที่ถูก
เดี๋ยวคิดสดๆให้เลยครับหน่อย
บางท่านก็เป็นแบบนี้ครับ เลขไทยปล่อยปุ๊บเลขลาวก็เข้าตามเลย
เวียดนาม เก้า
เตรียมปากกานะครับเออเตรียมปากกาไว้
แปดเก้าศูนย์เจ็ดสองแปดเก้า เก้าศูนย์เจ็ดสองแปดเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมคิดก่อน เก้า ออกนานบ่วะ ว่างเขาบ่วะ เก้าศูนย์เจ็ดสองแปดเก้าศูนย์เจ็ดสามสองห้าเจ็ดสามสอง อ๋อโอเค โอเค ครับ น้อยมือนี่นะครับเนาะ
น้อยครับ เตรียมครับ
น้อยนี่รูดศูนย์ครับ
รูดศูนย์
เม็ดเดียวศูนย์ห้าห้าศูนย์ครับ
เม็ดเดียวศูนย์ห้าห้าศูนย์
ศูนย์ห้าห้าศูนย์ตัวเจาะนะครับมี เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
ห้าเก้า
ห้าเก้า
ศูนย์เจ็ดครับ
ศูนย์เจ็ด
นะครับฟังอีกครั้งศูนย์ห้าศูนย์เก้าห้าเก้าแล้วก็ศูนย์เจ็ดสามตัวมีศูนย์ห้าเก้ากับศูนย์ห้าเจ็ดครับมีแค่นี้ครับหน่อย
อ่าอีกที โอเคครับได้แล้วเนาะน้อยเนาะ
เน้นไปที่เอ่อ
ครับน้อยก็คือวันนี้แหละน้อยวันนี้ครับ
ปกตินะครับ เบาๆเด้อน้อยเล่านี่ครับช่วงนี้บ่ค่อยเก่งปานใด
งวดวันนี้นะครับงวดวันนี้วันที่สิบเก้า
ช่วงนี้ตุยเอาตุยเอาเขาดาอยู่
ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับบอกไปแล้วนะครับเมื่อกี้ นะครับจดทันแล้วเนาะ จดทันไหมครับเดี๋ยวถ้าไม่ทันเดี๋ยวจะให้ดูอีกสักครั้งหนึ่ง
อ๋อช่วงนั้นหรือเปล่าช่วงสิงหาสามตัวเขาหกงวดติดนะบอกครับ ปีหกห้านั่น
น้อยนะครับน้อย
ปีหกห้านั่นเหมือนนี่เหมือนหนีย้อนห้าน้อย
อ่าคนไหนที่ อยากได้น้อยก็อย่าอย่าเพิ่งไปนะครับเดี๋ยวจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งจากคนที่จดแล้วก็โอเคครับ
เพราะ มันเข่าครับ หกมือติดว่าสามตัวนะครับเก้าเก้าสามนี่ดังครับ ผมบอกว่ามือนี่ เขาซื้อเก้าเก้าสามตัวละพันเนาะ ไปนั่งอยู่กับลูกน้องลูกน้องได้ว่า อาจารย์ เลขออกเก้าเก้าสามมึงอย่าตัวกูเด้สนอกเพราะผมเห็นผมห้องแลนไรคลิปนั่น
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะ